โอ้โห หน้าคล้ายมากเลย หน้าคล้ายมาก
กอแก้วพ่อต้นไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไง
โอ้อะไร
มีอะไรมาให้ดูอีกแล้วนะเปิดดูเปิดดู ว้าวนี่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 อันเนี้ยมันเป็นขนมชิ้นละ5 บาทนะทุกคนนะอ่ะดู ดูดูดูเอามานี่คืออะไร
ยาสีฟัน
ชิมชิมชิม โอ้
โอเคโอเคแป้ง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 
โอ้โอ้ เอา โอ้ขนมแปรงสีฟันโอ้โหเอาลองดู โอ้โหเอาโอเคกินอะไรนี่
โอ้อร่อยมาก
นี่ต่อไปไอ้นี่ขนม
ขนม ส้มส้ม
โอ้ขนมส้ม
ใช่ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตส้ม
ใช่
เป็นยังไงนี่ขนม <laughs> เอาทุกคน โอ้ ไม่เป็นส้ม